พระธรรมเทศนา หลวงปู่เปลี่ยน ปัญญาปทีโป ตอน วันปล่อยผีมีจริงหรือ ตามหลักพระพุทธศาสนานี้ คนชอบทำสลากพัด ในวันเพ็ญเดือน10ก็เปรียบเทียบว่าวันนั้น สมัยพระโมคคัลลานะยังมีชีวิตอยู่ ท่านไปเมืองนรก ไปเมืองนรกแล้ว ไฟนรกดับด้วยอิทธิฤทธิ์ของท่าน ด้วยบุญญาฤทธิ์ของท่าน แล้วเปรตทั้งหลาย หรือสัตว์นรกทั้งหลาย ก็ขอฝากคำมาให้บอกญาติคนนั้น บอกญาติคนนี้ด้วย ว่าตายแล้ว มาตกนรกไม่ได้กินอะไรเลย แล้วจะไปอนุโมทนารับ เพราะไฟนรกดับ เขาจะมาได้ วันนั้นเรียกว่า วันปล่อยผี เขามาอนุโมทนาในวันเพ็ญเดือน10ทางเหนือเรียกว่า ก๋วยสลาก ไม่เลือกวันเลย เอาวันนั้นวันนี้ต่างๆกัน พ้นจากวันนั้นไปแล้ว เขาก็เอากลับคืนไปไว้คุกอย่างเก่า แต่วันนั้นเขาปล่อยสัตว์นรก ไฟนรกดับ ปล่อยวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายให้ไปรับส่วนบุญที่ญาติอุทิศให้ ส่วนพระมาลัยนั้น ท่านก็ไปนรกเหมือนกัน แต่เป็นสาวกรุ่นหลัง สัตว์นรกก็สั่งท่านมาเหมือนกัน เหตุฉะนั้น จึงถือว่า จะมาทำบุญวันนั้นหมดเลย อย่างภาคอีสาน จะทำบุญในวันเดียวกันหมดทุกวัด แต่ทางเมืองเหนือนี้ เขาเอาแล้วแต่วันจะสะดวกว่าวันไหน เขาเปลี่ยนวัดกันไปเรื่อยๆ ซึ่งตามหลักแล้ว เมื่อถูกจำคุกอยู่ เขาก็มาเอาวิญญาณคืนไปคุกแล้วเหมือนเก่า เขาปล่อยได้แค่วันเดียว ก็คงมีโอกาสช่วงวันเดียวเท่านั้น เหมือนคนเมืองที่เราอยู่ในคุก คนอยู่ในคุกเมืองเรา ที่เขาเอาออกมาทำงาน ใกล้ที่จะปล่อยออกจากคุกแล้ว แต่โทษอาญานั้น ไม่ได้ออกมาแน่ แต่อันนี้เป็นนักโทษที่อีกสักเดือนสองเดือนจะพ้นจากโทษแล้ว จะได้ออกจากคุกแล้ว เขาก็เอาคนพวกนี้ออกมา พวกผีเปรต ก็คงจะเป็นเช่นนี้ ที่ออกมารับส่วนบุญส่วนกุศล เขาเรียกว่า เปรตที่รับทาน บัดนี้ พวกเราคงสงสัยว่า ทำไมไฟนรกจึงดับได้ ที่ดับได้ก็เพราะอิทธิฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะ จึงมีคาถาเป่าเวลาโดนไฟลวก เวลาโดนไฟไหม้ โดยไม่ต้องใส่ยา เมื่อโดนไฟไหม้แล้ว ก็จะมีอาการเจ็บๆร้อนๆที่ผิวหนัง เมื่อเป่าคาถานี้ มันก็จะเย็นลงทันที ถ้าพูดหรือท่องคาถาให้มันติดใจขึ้นมา ให้มันขลังแล้ว ซึ่งเขาก็จะใช้คาถาของพระโมคคัลลานะนั่นเอง ส่วนคาถาเหยียบไฟนั้น สามารถที่จะเดินลุยไปบนถ่านไฟแดงๆได้เลย ไฟจะดับไปทันที เหยียบที่ไหนดับที่นั่น